ฟอร์มาลีน สารพิษร้ายที่แฝงมากับอาหารสด ฟอร์มาลีน สารเคมีอันตรายที่แฝงตัวอยู่ในอาหารกำลังกลายเป็นภัยเงียบที่หลายคนมองข้าม แม้จะถูกใช้ในอุตสาหกรรมและการแพทย์เพื่อฆ่าเชื้อโรค แต่การนำฟอร์มาลีนมาใช้ในอาหารทะเลหรือผักสดเพื่อยืดอายุความสดใหม่กลับกลายเป็นต้นเหตุของปัญหาสุขภาพที่ร้ายแรงค่ะ อันตรายจากฟอร์มาลีนเมื่อเรากินอาหารที่มีส่วนผสมของฟอร์มาลีนเข้าไป จะส่งผลเสียต่อร่างกายมากน้อย ขึ้นอยู่กับปริมาณ ซึ่งจริงๆ แค่เราได้กลิ่นก็จะมีอาการฉุน แสบคอ เกิดอาการผิดปกติต่อระบบทางเดินหายใจได้แล้วค่ะ บางคนเมื่อทานเข้าไป เกิดอาการอาเจียน หรือถึงขั้นเสียเลือดมาก จนเสียชีวิตก็มีค่ะเพราะทางเดินอาหารเกิดการไหม้จากสารฟอร์มาลีนที่มีความเป็นกรด หรือเมื่อได้รับในปริมาณที่เข้มข้น ก็จะทำให้เลือดเป็นกรด เกิดภาวะช็อก ความดันเลือดตก และตามมาด้วยการเสียชีวิต วิธีเลือกซื้ออาหารสด หรือตรวจสอบว่ามีสารฟอร์มาลีนหรือไม่ เช่น การซื้อกุ้ง หากเนื้อกุ้งมีทั้งส่วนที่แข็งและสด และมีส่วนที่เปื่อยยุ่ยในตัวเดียวกัน มีโอกาสสูงที่จะมีการแช่ฟอร์มาลีนมาค่ะ ให้หลีกเลี่ยงในการซื้อมาบริโภคทันที เพราะหากเป็นอาหารสดต้องสดเสมอกัน ไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งเปื่อยหรือส่วนใดส่วนหนึ่งแข็งสดส่วนใหญ่ฟอร์มาลีนจะนิยมใส่ในอาหารทะเล เพราะอาหารเหล่านี้มีการเน่าเสียง่าย และในผักสดก็ยังพอมีการใส่ฟอร์มาลีนอยู่บ้างค่ะ ต้องเลือกซื้อให้ดีนะคะ การเลือกซื้ออาหารอย่างรอบคอบ จะช่วยลดความเสี่ยงต่อสุขภาพ หากพบอาหารที่สงสัยว่ามีฟอร์มาลีน ควรหลีกเลี่ยงทันที เพื่อความปลอดภัยของตัวเองและคนในครอบครัวค่ะ ติดตามเอินเวย์การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยให้คุณมีสุขภาพที่สมดุลแข็งแรงได้ทุกวันค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า